ต้องพูดว่าประมาณหนึ่งพันแต่ความจริงไม่ถึงพันหรืออาจจะเลยพันไปก็ได้อันนี้ สันนิษฐานเป็นข้อสันนิษฐานอีกข้อหนึ่งข้อที่สองคาถาพันในที่นี้ ควรจะเขียนตามคำบาลีเดิมที่มีทอทงสะกดอยู่ข้างหลังของคำว่าพันคือพันธะ ถ้าคาถาพันนี้มาจากคำว่าคาถาพันธะแปลว่าบทประพันธ์ที่ แต่งด้วย คาถาล้วนๆนะหรือคือบทประพันธ์ที่เป็นร้อยกรองเพราะฉะนั้น คาถา ในมหาเวสสันดรชาดกเนี่ยจึงเป็น บทคาถาหรือบทสโลกนะที่แต่งด้วยบทร้อยกรองบาลีเป็นบทที่ไพเราะมากรวบรวมเอาศาสตร์ต่างๆไว้มากมายถ้าเราฟังเทศที่เป็นสำนวนไทยก็ เราจะได้รู้ว่าในแต่ละกันเนี่ย ทำไม ท่านให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาศาสตร์เราไว้มากเช่นกันจุลพลมหาพลเนี่ยพูดถึงเรื่อง พฤกษวิทยาพูดถึงเรื่องสัตววิทยาพูดถึงเรื่องต้นไม้ใบหญ้า สัตว์สิงสาราสัตว์นานาชนิดก็จะมีอยู่ใน กันจุลพลมหาพล นอกนั้นในกันที่ ชูชกเข้าไปขอ พระสองกุมารคือกันหา ชินาและชาลีกุมารเราเรียกสั้นๆว่ากันหา แต่ชื่อเต็มว่ากันหากันหาชินา ก่อนที่ชูชกจะเข้าไปขอนะก็ได้พร่ำพรรณนาชักแม่น้ำทั้งห้าว่าพระเวสสันดรนี่มีใจกว้างประกอบด้วยกรุณาเป็นเมตตาแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากนะ จน เพื่อที่จะให้พระเวสสันดรประทานทั้งสองกุมารให้อันนี้ก็เป็นเหตุสาเหตุหนึ่งที่เรา เอามา ใช้ในภาษาไทยคือสำนวนชักแม่น้ำทั้งห้านี่ก็มาจาก มหาเวสสันดรชาดกอันนี้ก็ขอฝากไว้แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งเหตุไรพระเวสสันดรต้องไปอยู่เขาวงกตในบาลีมีศัพท์อยู่สองศัพท์เรียกว่าวังกะปัปพตังกับวังกตะปัปพตังก็คือชื่อเดียวกัน ปัจจุบันนี้คำว่าวงกตจริงๆเขาบอกว่าเป็นแคว้นเบงกอ หรือศัพท์บาลีว่าวังกะหรือวังคะเนี่ยออกเสียงในสำเนียงภาษาเบงคาลีก็จะเป็นตัวบอเพราะงั้นวังกะนี้ก็จะเป็นเบงกะปัจจุบันนี้ก็คือเบงกาลีหรือแคว้นเบงกอความจริงไม่ใช่ชื่อภูเขา พระเวสสันดรเนี่ยจากเมืองศรีพีหรือเชตุตรนครเนี่ยออกไป เพื่อไปบำเพ็ญ สมณธรรมถือเพศเป็นฤาษีอยู่ที่ วังกะบรรพตเนี่ยก็คือได้แก่รัฐเบงกอในปัจจุบันนี้อันนี้ก็ให้ เป็นความรู้ให้เราทั้งหลายได้ รับทราบบางอย่างเราอาจจะไม่รู้เรื่องใน พระเวสสันดรมันมีอีกหลายเรื่องทำไมพระเวสสันดรต้องต้อง ถูกเนรเทศต้องไปอยู่ป่าตรงนี้ก็มีตอนที่ว่าพระเวสสันดรนี่ความจริงพระองค์ตั้งใจจะไปพระองค์เดียว แต่พระนางมัทธีมัทสีได้ขอโดยเสด็จด้วยในนี้ ที่เป็นสำนวนบาลีนี้เพราะมากท่านก็บอกว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเป็นเป็นม่ายแล้วอยู่โดยปราศจากสามีแล้ว ก็จะไม่มีใคร ดูแลเหลียวแลไม่มีใครดูแลเพราะฉะนั้นพระนางมัทสีจึงต้อง ขอโดยเสด็จด้วย ทุกวันนี้ที่ประเทศอินเดียก็เป็นอย่างนั้นผู้ที่ว่าแต่งงานถ้าหากสามีเสียชีวิตแล้วเนี่ยจะเป็น ตกระกำลำบากถูกทุกข์ได้ยากเพราะจะเป็นผู้ที่ถูกเมิน จากสังคมอันนี้เราก็สามารถศึกษาเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวอินเดียโบราณได้อีกที่หนึ่งเพราะฉะนั้นในมหาเวสสันดรชาดกเนี่ยที่ประมวลความออกมาว่า เป็นมหาชาติเนี่ยคือพระชาติที่ยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยในที่นี้ท่านเน้นทานบารมี ทานบารมีก็คือการรู้จักเสียสละให้ ให้แม้กระทั่งสิ่งของที่ว่าอยู่ภายนอกตัวรอบตัวให้ตั้งแต่ วัตถุสิ่งของตอน ทรงพระเยาว์ก็ให้ สร้อยสังวานเครื่องประดับฉลองพระองค์แก่นางสนมกำนันจนเติบใหญ่มาก็ถึงกับประทาน ช้างปัจจยนาคหรือปัจจยนาเคนให้แก่ชาว กาลิงคะที่มาขอเพราะว่า บ้านเมืองเกิดแห้งแล้งหลังจากพระเวสสันดรให้ช้างปัจจัยนาคไปแล้วนั่นแหละเป็นเหตุที่ว่าทำให้ชาวเมืองโกรธแค้นไม่พอใจ พระเวสสันดรจึงต้องไปอยู่ป่าอันนี้ก็ สุดท้าย ก็ไม่มีอะไรติดตัวเลยขนาดเสด็จออกจากเมืองไปมีรถม้าออกไปก็ยังมีพราหมณ์ มาทูลขอพระองค์ก็สละหมดจนเดินทางลุกไปถึง เมือง เจตราช เจพระราชาเจตราชทั้งหลายก็ทูลขอให้ เอาเสวยราชสมบัติที่ เมืองเจตราชนี่แหละนะไม่ต้องไปละแต่ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นของพระเวสสันดรเนี่ย ว่า พระองค์จะไปบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ที่ เขาวังกะหรือเขาวงกฏเนี่ยเรียกได้สองชื่อนะวังกะก็ได้หรือวงกฏก็ได้ นะ ก็เลย ได้เสด็จเดินทางต่อไปจนลุถึง เขาวงกฏเนี่ยพระองค์ก็ได้บำเพ็ญสมณธรรม บำเรียกว่าฤาษีธรรมนะออกออกผนวดเป็นฤาษีพร้อมทั้งพระ ชายาและพระอุรสทั้งสองก็อยู่มาเนิ่นนาน ก็กล่าวถึงพราหมณ์อีกคนหนึ่งนะในกันชูชกนะ ปัจจุบันนี้เราเอาชูชกเนี่ย มาเป็นเครื่องรางบอกว่า พ่อปู่ชูชกพ่อแก่ชูชกบ้างถ้ามีใครไว้ติดตัวเนี่ย จะมี ทำให้ทำมาค้าขายนะทำมาค้าขึ้นเพราะว่าชูชกนี้ไม่ใช่บุคคลธรรมดา ท่านบอกว่ามีที่ขี้ริ้วขี้เลถึงสิบแปดแห่งเดี๋ยวเป็นอย่างไรเชิญติดตามฟัง กันชูชกปีนี้พระอาจารย์มหากิติศักดิ์ โคตมจิโสวัดเชตุพนท่านมาเทศหรือเปล่าไม่รู้นะตรงนี้ก็ อธิบายของชูชกไว้ว่ามีรูปร่างขี้ริ้วขี้เลขนาดไหนแต่ชูชกมีความสามารถพิเศษก็คือเป็นนักขอชั้นเยี่ยมถ้าเป็นสมัยนี้คือจบเศรษฐศาสตร์มาชูชกเนี่ยเก่งมากๆเลย วันหนึ่งขอได้วันละพันกหาปณะนะกหาปณะนี้เป็น พันตำลึงไม่ใช่ย่อยๆนะเป็นขอทานไฮโซเลยชูชกเนี่ยเมื่อขอทานได้มากแล้วไม่รู้จะทำอย่างไร นะเอาไปฝากเพื่อนพราหมณ์เอาไว้ตระกูลพราหมณ์แห่งหนึ่งแล้วก็เที่ยวขอต่อไปที่ว่าตาทากาลิงคะลัทเถนะ นะทุนนิวิทธพรามณวาสีเอโกพามโนชูชโกนามะเนี่ยในครั้งนั้นที่เมืองกาลิงคราชมีพราหมณ์ แก่คนหนึ่งชื่อว่าพราหมณ์ชูชกเนี่ยก็เที่ยวขอทานขอทานได้เยอะแล้วเก็บไว้ที่บ้านไม่ได้กลัว จะโดนฉกโดนขโมยไปก็เลยเอาไปฝากไว้สุดท้ายย้อนกลับมาเพื่อรับเอาเงินกับเพื่อนพราหมณ์ที่ฝากไว้ปรากฏว่าเพื่อนเอาไปใช้หมดแล้วจึงต้องยกลูกสาวให้คืออมิตาปนาอมิตตาปนาอันนี้ชื่อเต็มในบาลี ไทยเราเรียกอมิตตาหรืออมิตตดานะชื่อเต็มๆก็คืออมิตตาปนา ก็ให้ไปนางอมิตาปนาเนี่ยเป็นผู้ที่บำเพ็ญปฏิพจน์หรือปฏิวัติตามบาลีก็คือ ผู้ บำเพ็ญวัดปฏิบัติสามีได้ดีเยี่ยมนะในบาลีมีอยู่ห้าข้อ เรียกว่าปฏิพจน์หรือปฏิวัตตะ ภาษาไทยเรามาแผลงศัพท์ว่าปฏิพจน์ก็คือผู้ที่จะทำให้สามีโปรดปรานเป็นที่รักของสามีได้นั้นต้องบำเพ็ญวัดห้าประการหนึ่งปุพุทธะปุพุทธายนีตื่นก่อน สองปัจฉานิปาตินีนอนทีหลังสาม กิงกาละปฏิสาวินีคอยตรับตับฟังหน้าที่ที่สามีสั่งมอบหมายให้ทำ สาม เออสี่ มนาปจารินีก็ประพฤติตนละมุนละม่อมนะ มีปิยวาจาไพเราะไม่ว่าจะพูดกับ พ่อสามีแม่สามีหรือญาติของสามีก็ทำตัวให้เป็นที่น่าเคารพน่านับถือน่ารัก รับประการสุดท้ายอนัตติจารินีไม่ประพฤตินอกใจสามีอันนี้ปฏิพจน์ห้าประการพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก นางอมิตตาเนี่ย สามารถปฏิบัติวัดปฏิบัติถึงแม้ว่าชูชก พ่อแม่จะเอาขัดดอก ให้ไปเป็นภริยาของชูชก แต่ว่า ตามที่เทศมาข้างในเนี่ยปรากฏว่านางอมิตตาเนี่ยไม่ได้อภิรมกับตาเฒ่าชูชกเลยคงมาทำหน้าที่เป็นเพียงภรรยาเท่านั้นนะ แต่เราอ่านในตามถ้าเราดูในละครนี่เขาเอามาสร้างเป็นหนังแล้วก็เป็นละครเราก็อาจจะมองไปอีกแง่หนึ่งแต่ในบาลีจริงๆเนี่ย ไม่ได้มี ประเวณีมีสังวาสอะไรกัน ก็อยู่กันไปเพราะว่ามาเขาเรียกว่าเป็นทาสเรือนเบี้ยนะสมัยก่อนพ่อแม่เอามาขัดดอกให้ สุดท้ายก็ไปตักน้ำที่ท่าบำเพ็ญวัดปฏิบัติสามีครบทุกอย่างเป็นเหตุให้พราหมณ์หนุ่มในหมู่บ้านนั้นน่ะ ในหมู่บ้านทุนนิวิฐะนั่นเนี่ย เห็นว่า ตาเฒ่าชูชกเนี่ยตัวเองแก่แล้วได้ภรรยาสาวรุ่นราวคราวรุ่นเนี่ยแต่ว่าวัดปฏิบัติสามีนี่ดีเหลือเกินก็เลยตำหนิภริยาของตัวเองว่า ทำไมไม่เอาอย่างนางอมิตดาบ้างนางอมิตดาดูนี่นะ เพิ่งจะแรกรุ่นนะเป็นเด็กสาวผ่านวัยสาวมาไม่เท่าไหร่แต่ว่ารู้จักวัดปฏิบัติสามี น่าจะเอาอย่างแล้วก็ทุบตีภรรยาของตนเป็นเหตุให้นางพรามณีในหมู่บ้านนั้นโกรธแค้น นางอมิตดามากว่านางอมิตดาเนี่ยเป็นต้นเหตุให้ตนเองต้องถูกสามีทุบร้าย ทำตี ทุบตีทำร้ายเนี่ย ก็ ให้ติดตามได้ในภาคภาษาไทยและเมื่อกี้ก่อนที่จะจบนี้กันนครกันสุดท้ายนี้ มีบอกอีกที่หนึ่ง ในสำนวนภาษาไทยอาจจะไม่มี ขณะที่ว่าพระเจ้าสนชัยเนี่ยยกพระนิกายโยธาเพื่อจะไปรับเอาพระเวสสันดรกลับมาเนี่ยอาตมาอ่านภาษาบาลีนะ พระเวสสันดรได้ยินเสียงอึกทึกคึกโครมมาก กับพระนางมัทรีเลยตกใจวิ่งขึ้นไปอยู่บนภูเขานะ เพราะยังไม่รู้ว่าศึกเหนือเสือใต้มาจากที่ไหนไม่รู้อันนี้สำนวนบาลีอยู่ในบาลีไม่รู้สำนวนไทยมีหรือเปล่าก็ให้ติดตามดูและเรื่องราวจะลงเอยเป็นอย่างไร แล้วก็มาติดตามกันแต่เรื่องพระเวสสันดรที่ อาตมาเท้าความหน่อยว่าทำไมชาวพุทธ ที่เป็นพุทธศาสนิกชนทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นไทยลาว